สวัสดีค่ะ วันนี้จะมารีวิว TOYOTA REVO รถกระบะแคปคันนี้เลยนะคะ คันนี้เป็นปี สองพันยี่สิบสี่ นะคะ ตัวนี้รุ่นตัวเตี้ยนะคะ เป็น สองจุดสี่ ตัวนี้ Entry ค่ะ คันนี้เป็นเครื่องรุ่นใหม่ Euro ไฟว์ แล้วนะคะอ่าเป็นหน้าใหม่แบบนี้เลยนะคะ คันนี้สวยมากลูกค้าปีใหม่ไม่น้อยนะคะ เดี๋ยวเราไปดูด้านในกัน คันนี้สีขาวนะคะ เกียร์ออโต้นะ Airbag นะคะ กระจกปรับไฟฟ้านะคะ แบบนี้เลย touch screen ได้นะคะ ระบบแอร์ manual นะคะ คันนี้เป็นเกียร์ออโต้ด้วยลูกค้า อ่ะ ส่วนเลขไมล์นะคะ คันนี้ โอ้โห ไมล์โอ้โห ลูกค้าไมล์แท้นะคะ ไมล์น้อยมาก อยู่ที่พันเก้านะคะ เลขไมล์หลักพันเท่านั้นเอง ซื้อไปนะคะ สามารถเข้าศูนย์ของโตโยต้าได้ตามปกตินะคะ พลาสติกบางจุดยังอยู่เลย คันนี้จะเป็นเบาะผ้านะลูกค้าตัว Entry นะคะ ตัวนี้ตัวเริ่มต้น ด้านหลังแคปก็คือสะดวกสบายนะคะ แบบนี้เลย โอ้คันนี้ต้องบอกว่าน้องๆป้ายแดงเลยนะคะอ่ะ นี่แม็กไลเนอร์นี่ก็คือลูกค้ารถแทบจะไม่ได้ใช้งานเลยนะคะ ค่อนข้างใหม่เลยใหม่มากๆนะคะ ตัวนี้จะไม่มีกล้องหลังนะ ลูกค้าช่วงล่างก็คือเดิมๆนะคะ นี่ เดิมมากเลยคันนี้นะ ลูกค้าท่านใดสนใจเดินทางเข้ามาดูรถได้เลยนะคะ สหยานยนต์จังหวัดนนทบุรีค่ะ ลูกค้าร้านเปิดทุกวันนะคะ ติดถนนใหญ่เส้นรัตนธิเบศร์ติด เอ็ม อาร์ ที สถานีบางกระสอทางออกที่หนึ่งด้วยนะคะ เอ็ม อาร์ ที สายสีม่วงนะลูกค้า นี่ รถมีกับร้อยคันนะคะ ปีใหม่ๆ ไม่น้อยๆนะคะ บริการจัดไฟแนนซ์ฟรี ทุกจังหวัดเลยไม่มีค่าจัดไม่มีค่าบริการนะคะ ลูกค้าอ่ะเดี๋ยวเรามากันต่อนะคะ เครื่องยนต์คันนี้นะ สองจุดสี่ นะคะ Entry นะคะ ลูกค้าเป็นเครื่องรุ่นใหม่ Euro ไฟว์ แล้ว ให้ดูเลยเดิมๆนะคะ ลูกค้า โอ้โห แต้มสีอยู่ครบทุกจุดเลยนะคะ เลขไมล์วิ่งหลักพันเท่านั้นเองนะ ลูกค้าคันนี้ เลขไมล์วิ่งน้อยมาก โอ้โหอันนี้ซูมกันให้ดูชัดๆเลยนะคะน็อตนี่ไม่มีขยับนะ อ่าลูกค้าซื้อไปสามารถเข้าศูนย์ของโตโยต้านะคะ ได้ตามปกติเลยนะคะอ่ะมากันถึงราคาคันนี้ดีกว่ารถปี สองพันยี่สิบสี่ ลูกค้าเลขไมล์วิ่ง หนึ่งพันเก้าร้อย นะคะ ตัวนี้เครื่องรุ่นใหม่ Euro ไฟว์ สองจุดสี่ เอ็น ที นะ คันนี้ราคาอยู่ที่ ห้าแสนห้าหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้น ลูกค้าท่านใดสนใจติดต่อเบอร์โทรด้านหน้าเพจได้เลย ทางร้านมีบริการจัดไฟแนนซ์ฟรี ทุกที่ทั่วไทยทุกจังหวัดเลยนะคะอ่ะสำหรับวันนี้เดี๋ยวเราไปกันก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ